ที่รักพี่หาเงินค่าสินสอดครบห้าแสนแล้วนะ งั้นก็แสดงว่าเราแต่งงานกันได้แล้วใช่ไหม
ใจเย็นดิพี่บอส หนูยังไม่รีบอ่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะก็หนูบอกพี่เองนี่ถ้าเก็บเงินครบเมื่อไหร่เราสองคนก็จะแต่งงานกันไง
เงินที่พี่หามาเนี่ย พี่ไปยืมคนอื่นมาใช่ปะ
ไอ้เจ๊กูขอยืมเงินมึงสักห้าแสนได้ปะวะเดี๋ยวกูรีบใช้คืนเลย หนูก็รู้ใช่ไหมฐานะทางบ้านพี่ไม่ค่อยดีอ่ะแล้วเงินตั้งห้าแสนถ้าพี่ไม่ยืมมาพี่จะเอาปัญญาที่ไหนมาให้หนูอ่ะแต่ที่พี่ทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อตัวหนูเลยนะ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาร่างสัญญากันก่อนแต่ง ว่าหนี้สินทั้งหมดของพี่ก่อนแต่งงานเนี่ยหนูจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้น
นี่มันจะมากเกินไปไหมอ่ะเรื่องดีๆเอาเข้าตัวเองหมดแต่เรื่องเสี่ยงๆยกให้พี่คนเดียวนี่แหละคนเป็นแฟนกันก็ทำกันอ่ะขอเตือนไว้ก่อนเลยนะอย่าให้มากนะ
ตั๊กก่อนไปต่างจังหวัดอะเราไปกินหมูกระทะกันนะ
นี่ได้ดิ งั้นเดี๋ยวฉันขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงนะ แล้วเจอกัน
บาย
ที่รัก พี่กลับมาแล้วนะ นี่พี่ซื้อครีมกันแดดลิกิมาฝากหนูด้วยเห็นหลอดเก่าหมดแล้วอ่ะ ถึงพี่จะไม่ค่อยมีเงินเนี่ยแต่พี่ก็หางานเสริมด้วยการขับแก๊ปมาเปย์หนูได้นะครับ
ขอบคุณนะ แต่ทีหลังไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าหนูซื้อมาละ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคืนนี้หนูไม่กลับนะ ไปนอนกับเฟิร์น
ตั๊กเดี๋ยวก่อนสิตั๊ก อ้าวหนูจะไปไหนเหรอ
จะกลับสุราษฎร์ไปเยี่ยมพ่อกับแม่
เฮ้ยงั้นพี่กลับด้วยดิพี่ยังไม่เคยเจอพ่อกับแม่หนูเลยนะ
อ๋อ ได้ดิ แต่ถ้าพี่จะไปด้วยอ่ะ ไปมือเปล่ามันก็คงจะดูไม่ดีใช่ไหมเฮ้ย หนูได้ยินแม่บ่นว่าอยากจะได้กำไลทองอยู่พอดีเลย ตอนนี้เวลาก็ยังเหลือ งั้นเราไปซื้อให้แม่เลยดีปะ
เออ อ๋อ พี่ลืมอ่ะพี่นึกขึ้นได้แล้วว่าพี่มีงานค้างอยู่งั้นพี่คงไปกับหนูไม่ได้แล้วอ่ะ โอกาสหน้านะ เซ็งมากเลยอ่ะ เอ้ย
อุ๊ย เมื่อกี้อ่ะพี่หลุดปากพูดอะไรออกมานะ อย่านึกนะว่าหนูไม่รู้อะที่พี่รีบที่จะแต่งงานกับหนูเนี่ยเพราะอยากให้หนูช่วยใช้หนี้ที่พี่ก่อไว้ใช่ไหม
ที่รัก นี่หนูเห็นพี่เป็นคนยังไงทำไมมองพี่ร้ายขนาดนั้นน่ะ
หนูว่าคำเนี้ย พี่เก็บไว้ถามตัวเองดีกว่านะ
นี่ตั๊กครีมกันแดดที่แกต้องการ
ครีมกันแดดลิกิใช้ดีเหรอแกตัวเนี้ย
ใช้ดีมากเลยนะเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายไม่หนักหน้าแถมเป็นรองพื้นได้อีกด้วย
อืมงั้นฉันต้องซื้อตุนไว้เยอะๆแล้วแหละพอจะได้โบะได้เยอะๆแดดมันแรงอ่ะ
ที่รัก จะซื้อครีมกันแดดเหรอ เอามือถือพี่ไปจ่ายก็ได้
ยอดเงินไม่เพียงพอ
ยอดเงินมันไม่พออะพี่
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเอาบัตรเครดิตพี่จ่ายก็ได้
พี่บอส พี่ไม่มีเงินทำไมพี่ถึงไม่บอกหนูอ่ะ
ก็พี่เป็นผู้ชายอ่ะ จะให้พูดว่าไม่มีเงินได้ไงอ่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่หางานเสริมทำ งั้นคงไม่พอจ่ายค่าเช่าบ้านเดือนนี้แน่เลย
นี่ พี่ไม่จำเป็นต้องเหนื่อยขนาดนี้ก็ได้ ค่าเช่าบ้านอ่ะ เดี๋ยวหนูจ่ายเอง
ขอบคุณนะ ที่รัก นี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่พ่อกับแม่พี่เอาให้อ่ะในฐานะที่เราเจอกันครั้งแรกเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ หนูรับไปไม่ได้หรอก
เงินสองพันเนี้ยหนูจะไปช้อปปิ้งกินชาบูหรือว่าซื้อเครื่องสำอางก็ได้นะ
งั้นก็ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
ตั๊กแม่รู้นะว่าเงินแค่หนึ่งหมื่นสำหรับหนูเนี่ยมันไม่ได้ดูเยอะ แต่เนี่ยคือน้ำใจของแม่กับพ่อนะ อย่าเก็บไว้ไม่ใช้ล่ะ อยากได้อะไรอ่ะก็ซื้อเอานะ
ไปยืมเงินเยอะขนาดนั้นเพื่อมาแต่งงานเนี่ยนะ
มันเป็นทริคกู คือกูเป็นหนี้ก่อนที่จะแต่งงานกับตั๊กแล้ว แต่ถ้ากูกับตั๊กแต่งงานกันไปใช่ปะกูสองคนก็จะเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วยิ่งตั๊กรู้ว่ากูไปยืมเงินคนอื่นมาเพื่อมาขอแกแต่งงานเนี่ย แกก็จะซึ้งประทับใจในตัวกู ที่กูทำเพื่อแกขนาดนั้น จังหวะนี้แหละ กูก็จะโยกหนี้ทั้งหมดที่กูเคยมีเข้ามา แล้วตั๊กก็ต้องช่วยกูจ่ายค่าหนี้ให้ หนี้กูเป็นคนก่อ แต่ตั๊กเป็นคนจ่ายให้ เป็นไงความคิดกู
มึงนี่สุดยอดเลยว่ะไอ้บอส พูดสักกูอยากหาเมียสักคนหนึ่งเพื่อมาแต่งงานเลยอะ
เอาดี
แต่แล้วกูต้องเรียนรู้กับมึงเยอะ
<laughs> ที่รักฟังพี่อธิบายก่อนสิ พี่ไม่เคยมีความคิดที่จะให้หนูช่วยใช้เงินเลย แต่ที่พี่พูดพี่ทำแบบนั้นไป เพื่อให้ครอบครัวเราสองคนพอใจไง พี่รักหนู พี่รักหนูมากจริงๆ
ถ้าวิเคราะห์จากคำที่พี่พูดออกมาเนี่ย พี่เหี้ยใส่หนูไม่พอนะ นี่พี่ยังโกหกครอบครัวตัวเองอีกเหรอ
พี่ไม่ได้โกหกหนูฟังพี่อธิบายก่อนได้
โอ้ยพอเหอะ เลิกแถสักที ถ้าพี่เอาความฉลาดของพี่ในเรื่องชั่วๆที่มาเอาเปรียบหนูเนี่ย ไปใช้ในงานของพี่ ป่านนี้พี่คงได้เป็นผู้จัดการไปแล้วแหละ หนูไม่เก่งเรื่องทรยศคน เพราะงั้นนะเราเลิกกันเถอะ แล้วก็เอาเงินสกปรกของพี่เนี่ยคืนไป แล้วก็รีบไสหัวออกจากบ้านหนูไปได้แล้ว
ขอร้องตั๊ก